และก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะพบผมครั้งครับกับช่อง Dark Sky ครับและวันนี้นะครับเราเกม Real Yulgang Mobile อีกเช่นเคยครับและแน่นอนนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะมาร่วมเล่นไปกับผมหรืออยากที่จะกลับมาร่วมเล่นเกมนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็สามารถดาวน์โหลดตรงลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองครับ และสำหรับ part นี้นะครับท่านผู้ชมครับผมเนี่ยก็จะมาทำการแนะนำระบบพื้นฐานนะครับสำหรับเจ้าเกมนี้เพื่อสำหรับใครนะครับไม่เคยรู้จักหรือว่าไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนั่นเองครับก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถเล่นเกมนี้ได้ง่ายและก็สนุกมากขึ้นนั่นเองครับและถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยครับไปครับผม เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับแต่ก่อนที่ว่าเราเนี่ยจะไปรู้ในส่วนของระบบต่างๆของเจ้าเกมนี้นะครับอันดับแรกนะครับท่านผู้ชมผมอยากที่จะให้ผู้เล่นใหม่หรือว่าคนที่ว่าไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเนี่ยลองมาดูในส่วนของระบบฟังก์ชันในการเลือกสายอาชีพเริ่มต้นสำหรับเจ้าเกมนี้กันก่อนครับเขาเนี่ยก็จะมีฝ่ายธรรมะและก็ฝ่ายอาธรรมนะครับที่จะสามารถทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเลือกสายได้นะครับว่าเราเนี่ยจะเล่นธรรมะหรืออาธรรมดีนะครับซึ่งแต่ละฝ่ายนะครับเขาเนี่ยก็จะมีถึงหกคลาสสายอาชีพด้วยกันนะครับที่จะให้เราเนี่ยได้ทำการเลือกเล่นนะครับก็จะมีนักดาบกระบี่ทวนธนูหมอและก็นินจานะครับฝ่ายธรรมะก็เช่นกันนะครับซึ่งมันเนี่ยก็จะแตกต่างในส่วนของรูปร่างโมเดลของตัวละครของแต่ละฝ่ายนั่นเองนะครับและถ้าว่าท่านผู้ชมเนี่ยเล่นกันคนละฝ่ายนะครับก็สามารถทำการ พี เค ฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดเด่นของเจ้าเกมนี้นั่นเองนะครับแล้วเสร็จทีนี้นะครับท่านผู้ชมครับถ้าหากใครเนี่ยอยากที่จะกลับมาร่วมเล่นนะครับหรือว่าเริ่มดาวน์โหลดมาตั้งแต่วันนี้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยในทางตัวเกมเนี่ยเขาแจกของนะครับให้สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับหรือว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยโคตรเยอะจัดๆเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการกดรับมาทั้งหมดนะครับแล้วเราเนี่ยลองมาดูกันหน่อยนะครับว่าไอเทมแต่ละอย่างเนี่ยมันจะแจ่มแมวแค่ไหนนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นกล่องสุ่มนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะกดรับไปเลยโอ้โหได้เสื้อระดับ เอส อาร์ เลยนะครับท่านผู้ชมอ่ะทำการกดใส่เลยชึบเห็นไหมเฟี้ยวเลยเห็นไหมครับและนอกจากนั้นเขาเนี่ยก็ให้นะฮะโอ้โหเป็นพี่เสือนั่นเองว่ะท่านผู้ชมแล้วก็ให้เจ้านกฮูกด้วยนะครับอ่ะทำการกดติดตั้งนะครับแล้วก็มีเสือด้วยนะครับลงทะเบียนแล้วก็กดติดตั้งได้เลยนะครับโคตรเฟี้ยวเลยว่ะท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมก็ถ้าหากใครนะครับเพิ่งดาวน์โหลดมาเล่นเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยก็รับไปแบบฟรีๆเลยนะครับทั้งสัตว์ขี่นะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็รวมไปถึงอุปกรณ์ระดับ เอส อาร์ ด้วยนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่แจ่มแมวสุดๆนั่นเองครับ เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ท่านผู้ชมเนี่ยพอที่จะรู้แล้วใช่ไหมว่าสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยในทางตัวเกมเนี่ยเขาแจกของให้กับเราเนี่ยเยอะขนาดไหนนะครับเสร็จทีนี้นะครับท่านผู้ชมเราลองมาดูในส่วนของระบบเจ้าตัวเกมกันบ้างนะครับก็ทางด้านซ้ายมืออันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ quest นะครับส่วนตรงด้านบนเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหมวดหมู่ฟังก์ชันต่างๆนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็น map นะครับ map เจ้าเกมนี้เนี่ยจะมีเยอะแยะมากมายมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเราเนี่ยสามารถทำการกดส่องดูได้นะครับแล้วก็ในทางระบบเนี่ยเขาเนี่ยก็จะแยกหมวดหมู่ออกเป็นสามประเภทด้วยกันนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของประตูวาร์ปนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็น เอ็น พี ซี ของ map นั้นๆนะครับส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของชื่อของ monster ซึ่งในทางระบบเขาก็จะทำการบ่งบอกด้วยนะครับว่า monster แผนที่นี้เนี่ยมันเลเวลเท่าไหร่นะครับ ก็มันเนี่ยจะทำให้ผู้เล่นใหม่อย่างเรานะครับสามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับว่าเราเนี่ยควรที่จะต้องเลือกบอท map ไหนนะครับตอนเวลาเราเนี่ยไปนอนนั่นเองนะครับเสร็จทีนี้นะครับท่านผู้ชมให้เราเนี่ยทำการกดจิ้มมาที่สามขีดนะครับจากนั้นแล้วเนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มไปที่สมุดสะสมนะครับซึ่งสำหรับเจ้าเกมนี้นะครับเขาเนี่ยก็จะมีในส่วนของระบบฟังก์ชันนะครับสมุดสะสมของ monster ด้วยเพราะถ้าหากว่าเราเนี่ยตี monster นั้นๆนะครับเสร็จทีนี้มันจะทำการ drop นะครับเศษชิ้นส่วนนะครับพอถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยเก็บนะครับให้ครบตามที่ระบบเขากำหนดนะครับเราเนี่ยก็จะสามารถได้รับค่า status เพิ่มเติมจาก monster นั้นๆนะครับซึ่งแน่นอนครับว่า monster แต่ละประเภทเนี่ยก็จะให้ค่า status ที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็ในช่วงเริ่มต้นนะครับถ้าหากใครอยากที่จะมาเก็บในส่วนของค่า status เพิ่มเติมตรงนี้นะครับก็จำเป็นที่จะต้องเลือก monster ที่ให้ค่า status ตรงสายกับสายอาชีพที่ว่าเราเนี่ยได้ทำการเลือกเล่นนั่นเองส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของระบบฟังก์ชันนะครับสมุดสะสมยุทธภัณฑ์นะครับซึ่งสำหรับเจ้าเกมนี้นะครับเขาเนี่ยก็จะมีเป็นระดับขั้นนะครับของอุปกรณ์นั่นเองก็จะมีตั้งแต่ระดับ D C B A นะครับส่วนอันที่ว่ามันเยอะที่สุดเนี่ยนั่นก็คือในส่วนของระบบ ยู อาร์ นั่นเองนะครับรู้สึกว่าในส่วนของระบบฟังก์ชันนะครับอุปกรณ์ระดับ ยู อาร์ เนี่ยอันนี้เนี่ยเขาเนี่ยเพิ่งเอาเข้ามาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ก่อนที่ว่าผมเล่นเนี่ยรู้สึกมันจะมีแค่ เอส อาร์ นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีถึง ยู อาร์ แล้วนั่นเองนะครับส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของระบบฟังก์ชันนะครับสมุดสะสมชุดนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยเราเนี่ยสามารถใช้ Ruby นะครับที่หาได้จากภายในเกมนะครับมาทำการซื้อเจ้าชุด costume นะครับหรือว่าชุดแฟชั่นก็ได้ซึ่งในส่วนของชุด costume ของเจ้าเกมนี้นะครับเขาเนี่ยก็จะทำการมอบในส่วนของค่า status ให้กับเราด้วยนั่นเองนะครับแล้วสิทธินี้นะครับพอเราเนี่ยจะปล่อยบอทนะครับเขาก็จะมีในส่วนของระบบ auto ด้วยนะครับเนี่ยทำการกดจิ้มไปที่อัตโนมัตินะครับเนี่ยเห็นไหมครับซึ่งเราเนี่ยสามารถทำการเซตในส่วนของ skill ของตัวละครได้ด้วยนะครับก็แค่ให้เราเนี่ยทำการกดจิ้มไปที่วิชานะครับเนี่ยที่เป็นรูปมือนะครับมันเนี่ยก็จะมีในส่วนของแผน skill ตรงด้านขวามือนะครับซึ่งในทางระบบเขาจะมีถึงสามช่องด้วยกันหรือว่าสามแผนด้วยกันที่จะให้เราเนี่ยทำการเลือกปรับใช้ตามสถานการณ์ต่างๆได้แล้วเสร็จทีนี้เนี่ยในส่วนของ skill นะครับก็จะมีอยู่สามหมวดหมู่ด้วยกันนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็น skill วิชาหรือว่า skill โจมตีของสายอาชีพที่ว่าเราเลือกเล่นนะครับส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นปราณนะครับหรือว่าเป็น skill passive ของตัวละครนั่นเองนะครับก็สามารถทำการอัปเกรดได้ตามความเหมาะสมของสายอาชีพนั้นๆนะครับส่วนอันต่อมาอันนี้จะเป็นคัมภีร์สุดยอดหรือว่าเป็น skill rare นั่นเองนะครับก่อนที่ว่าเราเนี่ยจะทำการปลดล็อกได้นะครับรู้สึกว่าเราจำเป็นที่จะต้องหาเศษนะครับคัมภีร์เนี่ยจากบอสต่างๆนั่นเองนะครับยังไงเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยก็ลองไปตีบอสดูนะครับก็จะมีโอกาสลุ้นรับเจ้าสมุดพวกนี้นะครับพอเราได้สมุดพวกนี้นะครับก็ให้เราเนี่ยมาทำการกดมาในส่วนของหมวดหมู่การสร้างนะครับก็เอาเศษเนี่ยมาทำการรวบรวมเป็นคัมภีร์นะครับก็จะสามารถทำการปลดล็อก skill rare พวกนี้ได้แล้วนะครับก็ง่ายๆนะครับ skill rare เนี่ยมันโคตรแรงจัดๆเลยนะครับ เสร็จทีนี้นะครับก็ยังไม่พออีกนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยไอ้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มไปที่ผจญภัยนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถทำการส่งนะครับสัตว์เลี้ยงหรือว่าสัตว์ขี่นะครับไปฟาร์มหาทรัพยากรได้ด้วยนะครับซึ่งในทางระบบเขาก็จะมีสามชั่วโมงหกชั่วโมงและก็สิบสองชั่วโมงนะครับซึ่งแน่นอนครับถ้าหากเราเนี่ยยิ่งปล่อยสัตว์นะครับเป็นจำนวนชั่วโมงที่เยอะขึ้นเนี่ยไอเทมที่ว่าเราจะได้รับมันก็จะได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมต้องบอกท่านผู้ชมเอาไว้ก่อนนะครับว่ามันเนี่ยจะมีเป็นช่องสล็อตนะครับซึ่งถ้าหากเราเนี่ยติดตั้งนะครับสัตว์พวกนี้นะครับไม่ครบตรงสล็อตนะครับมันจะมีโอกาสความสำเร็จเนี่ยที่ต่ำลงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากใครเนี่ยมีสัตว์ขี่หรือสัตว์เลี้ยงเยอะนะครับก็แนะนำว่าให้ติดตั้งให้ครบเลยนะครับเสร็จทีนี้นะครับท่านผู้ชมก็ยังไม่พออีกนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มมาที่ dungeon นะครับ dungeon ของเจ้าเกมนี้เนี่ยก็มีค่อนข้างที่จะเยอะจัดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าในแต่ละวันเนี่ยเราเนี่ยจะไม่มีอะไรทำนะครับโดยเฉพาะดันนะครับชั้นใต้ดิน หนึ่งพัน ชั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยจะได้ของแหลมมากนะครับแต่ว่ามันจะเป็นขั้นบันไดนะครับก็ถ้าว่าท่านผู้ชมเนี่ยผ่านชั้นที่สูงขึ้นครับไอเทมและค่า อี เอ็กซ์ พี ครับตรงด้านขวามือมันก็จะมอบให้กับเราเนี่ยแบบเยอะขึ้นนั่นเองนะครับเสร็จทีนี้มันก็จะมีในส่วนของ dungeon เจ้ามังกรด้วยนะครับเนี่ยอันนี้จะเป็น dungeon เอาไว้สำหรับหาเงินตำลึงนั่นเองนะครับยังไงเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยก็สามารถมาทำการลงได้เลยนะครับเสร็จทีนี้นะครับท่านผู้ชมครับมันก็จะมีในส่วนของระบบฟังก์ชันของสำนักด้วยนะครับซึ่งในส่วนของระบบฟังก์ชันของสำนักนะครับจะมอบนะครับค่า อี เอ็กซ์ พี นู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็รวมไปถึงไอเทมต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะจำเป็นสำหรับผู้เล่นมากๆเพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำนะครับว่าสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยต้องรีบมีกิลนะครับเพราะว่ากิลเนี่ยมันให้ผลประโยชน์กับเราค่อนข้างที่จะเยอะและนอกจากนั้นแล้วก็ยังไม่พออีกนะครับพอเวลาเรามีกิลแล้วมันก็จะมีกิจกรรมสงครามสำนักด้วยนะครับเขาก็จะมีการจัดอันดับของกิลนะครับของแต่ละเซิร์ฟเวอร์นะครับซึ่งมันเนี่ยก็จะมีเวลาที่บ่งบอกด้วยนะครับว่าสำหรับกิจกรรมตัวนี้เนี่ยจะเริ่มอีกกี่ชั่วโมงนะครับซึ่งเขาเนี่ยจะทำการ random นะครับกิลเรานะครับแล้วก็กิลคนอื่นนะครับมาทำการ พี เค กันนะครับโคตรมันเลยนะครับผมเคยลงหลายครั้งแล้วนะครับแล้วเสร็จทีนี้นะครับท่านผู้ชมมันก็จะมีในส่วนของนะครับกิจกรรมนะครับเนี่ยการประลองด้วยให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มไปที่ตรงนี้นะครับที่ว่ามันเป็นรูปดาบไขว้กันนะครับก็จะมีการประลองแบบหนึ่งต่อหนึ่ง สามต่อสามนะครับอันนี้สงครามสำนักและก็ประเด็นสำคัญครับก็จะมีสงครามฝ่ายด้วยนั่นก็คือกิจกรรมนะครับฝ่ายธรรมะต้องมาตีกับฝ่ายอาธรรมนั่นเองนะครับผมบอกไว้เลยว่ากิจกรรมแต่ละกิจกรรมของเจ้าเกมนี้เนี่ยโคตรแรมจัดๆนะครับอันนี้จะเป็นการลง arena อ่ะเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับกดไปเลย ruby ความจริงแล้วเนี่ยเขาเนี่ยจะให้ฟรีด้วยนะครับว่าในแต่ละวันเราจะลงได้กี่รอบแต่ถ้าหากเราอยากที่จะเพิ่มจำนวนรอบนะครับก็จำเป็นที่จะต้องใช้ ruby นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่ามันเนี่ยเป็นยังไงนะครับโอ้รู้สึกว่าผมก็เจอนักธนูเหมือนกันว่ะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับเพราะว่าเลือดของเขาค่อนข้างที่จะเยอะว่ะท่านผู้ชมโอ้โหแม่งยิงไม่เข้าเลยครับ โอ้โหเป็นยังไงวะเนี่ยไหวหรือเปล่าไอทิศโหแม่งผมโดนดอกละ สี่พัน กว่าครับแต่ว่าผมตีเขาดอกละพันกว่าเองว่ะท่านผู้ชมสงสัยว่าคนนี้ของเขาน่าจะฟูกว่านะครับเนี่ยอารมณ์ของมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการลง arena หนึ่งต่อหนึ่งนั่นเองนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับก็อย่าลืมดาวน์โหลดตรงลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองครับผม และก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่ผมได้มานำเสนอสำหรับ part นี้ซึ่งความจริงแล้วนะครับเจ้าเกมนี้เนี่ยยังมีระบบอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ทำการพูดถึงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยก็ลองมาสัมผัสด้วยตัวเองได้เลยนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากจะดู part ต่อไปยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม